เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการแนะนำหลินเฉินที่ปรึกษาด้านการหางานที่มีชื่อเสียงในบริษัทที่มีชื่อเสียง เธอไม่ค่อยเข้าสังคมกับคนอื่นๆ และอุทิศเวลาทั้งหมดให้กับงานของเธอ บ่ายวันหนึ่งหลินเฉินได้รับการแนะนำให้รู้จักกับผู้บริหารคนใหม่ชื่อแดนนี่ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของ ซี อี โอ แดนนี่มีความมั่นใจและมีเสน่ห์มาก และคนส่วนใหญ่ชื่นชมเขา แต่หลินเฉินไม่ได้ให้ความสนใจเขามากเท่าคนอื่นๆ เมื่อแดนนี่เข้าหาเธอและเชิญเธอไปงานปาร์ตี้ในคืนนั้น หลินเฉินปฏิเสธโดยบอกว่าเธอไม่สนใจงานปาร์ตี้ อย่างไรก็ตามเมื่อแดนนี่บอกว่า ซี อี โอ กำลังพิจารณาที่จะให้เธอเป็นหุ้นส่วนเธอก็เปลี่ยนใจ ต่อมาในคืนนั้นเมื่อหลินเฉินปรากฏตัวที่งานปาร์ตี้ของบริษัท ซี อี โอ รู้สึกประหลาดใจกับการปรากฏตัวของเธอ แดนนี่จึงแนะนำหลินเฉินให้รู้จักกับภรรยาของเขาอลิเซียไม่กี่นาทีต่อมา หญิงสาวชื่อเรจิน่าเข้ามาหาหลินเฉินและอ้างว่าเป็นรุ่นพี่ของเธอในโรงเรียนมัธยม อย่างไรก็ตามหลินเฉินบอกว่าเธอไม่เคยเห็นเธอมาก่อน และรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำด้วยความตกใจ เมื่อเธอออกจากห้องน้ำเธอก็วิ่งเข้าไปหาผู้หญิงชื่อฟอง ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัทดอลตันฟองเชิญชวนให้เธอเข้าร่วมบริษัทของพวกเขา แต่หลินเฉินบอกว่าเธอต้องการเวลาคิด จากนั้นเธอก็กลับไปที่งานปาร์ตี้ที่ ซี อี โอ ได้มอบหมายงานที่ท้าทายให้เธอ ปรากฏว่าหลินเฉินต้องโน้มน้าวใจลูกค้าสำคัญชื่อแอลัน พร้อมกับความช่วยเหลือของเดนนี่ ทันใดนั้นเดนนี่ก็คว้าเอวเธอ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอจึงออกจากงานปาร์ตี้ไปทันทีเมื่อเธอกลับถึงบ้าน เธอพบว่าโทบี้แฟนหนุ่มของเธอได้ทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์ของเธอ และทิ้งของขวัญไว้บนโต๊ะ แต่หลินเฉินดูเหมือนจะไม่พอใจ และทำงานต่อไปเช้าวันรุ่งขึ้น เดนนี่และหลินเฉินเดินทางไปพบกับลูกค้าสำคัญชื่อแอลัน แต่เมื่อพวกเขามาถึงเดเมียนก็แจ้งหลินเฉินว่าแอลันไม่ชอบทำธุรกิจกับผู้หญิง และทิ้งเธอไว้คนเดียว ขณะกลับบ้านหลินเฉินสังเกตเห็นว่ามีรถคันหนึ่งตามเธอมา และเมื่อเธอจอดรถ เธอก็ประสบอุบัติเหตุชนท้ายรถหลินเฉินโกรธจัดลงจากรถเพื่อตรวจสอบว่าเป็นใคร แต่เธอไม่คาดคิดว่าเรจิน่าจะอยู่ที่นั่น เธอสังเกตเห็นรอยฟกช้ำที่มือของเรจิน่าราวกับว่าเธอถูกทำร้ายร่างกาย ตำรวจจราจรปรากฏตัวขึ้น เรจิน่าขอโทษหลินเฉิน โดยบอกว่าเธอแค่ต้องการคุยกับเธอเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างในอดีต แต่หลินเฉินรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องนี้และจากไป หลินเฉินกลับถึงบ้านด้วยความโกรธ และโทบี้ก็เริ่มกดดันให้เธอไปบ้านเกิดเพื่อฉลองวันเกิดของเธอ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดมากยิ่งขึ้น ตอนนี้โทบี้รู้สึกหงุดหงิดกับพฤติกรรมเย็นชาของเธอ และอ้างว่าเขาจะขอเธอแต่งงาน ทั้งๆที่รู้ว่าเธอต้องการยุติความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามหลินเฉินพูดเพียงว่าเธอไม่อยากคิดเรื่องการแต่งงาน และขอให้โทบี้ปล่อยเธอไว้คนเดียว ไม่กี่นาทีต่อมาหลินเฉินได้รับโทรศัพท์จากเจ้านายของเธอแจ้งว่าการเจรจาระหว่างเดนนี่และแอลันล้มเหลว และเขาขอให้เธอเข้ามาแก้ไขปัญหาในวันรุ่งขึ้น เธอไปที่ร้านกาแฟโปรดของแอลัน และขอเวลาไม่กี่นาทีเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับงาน แอลันปฏิเสธที่จะพูดคุยกับเธอในตอนแรก แต่หลังจากได้ยินเธอพูดภาษาเกาหลี เขาก็ตกลงที่จะให้โอกาสเธอ และเธอสามารถโน้มน้าวให้เขายอมรับข้อตกลงได้สำเร็จ ในขณะเดียวกันเดนนี่ก็อิจฉาความสำเร็จของหลินเฉิน และเริ่มล่วงละเมิดทางเพศเธอที่สำนักงาน แต่เมื่อพนักงานคนอื่นๆมาถึงเขากล่าวหาว่าหลินเฉินหมกมุ่นอยู่กับเขาและสร้างฉากใหญ่ เธอรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องนี้ เธอจึงพยายามโทรหาฟอง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เสนอตำแหน่งงานให้เธอ แต่ฟองแจ้งเธอว่าหากต้องการทำงานที่โดเทิร์นเธอต้องเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว คืนนั้นแดนนี่โทรหาหลินเฉินและเร่งให้เธอมาที่สำนักงานทันที โดยสัญญาว่าจะช่วยให้เธอได้งานที่โดเทิร์น เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเธอจึงไปที่สำนักงานแต่พบว่าว่างเปล่า จากนั้นจู่ๆแดนนี่ก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเธอ และทำให้เธอหมดสติหลินเฉินตื่นขึ้นหลังจากนั้นไม่นานพบว่าตัวเองถูกมัดด้วยเชือก จากนั้นแดนนี่ก็หยิบกล้องออกมา และเริ่มถ่ายทำหลินเฉินที่ถูกล่วงละเมิด อย่างไรก็ตามเธอสามารถปลดเชือก และฉีดสเปรย์ป้องกันหมาป่าใส่หน้าเขาได้ แดนนี่จับเธออีกครั้ง และพยายามล่วงละเมิดเธอ แต่เธอคว้าปากกาและแทงเข้าที่ใบหน้าของเขาก่อนที่จะวิ่งหนีไปด้วยความตกใจ เธอขึ้นรถทันทีเพื่อพยายามออกจากที่นั่น ไม่กี่นาทีต่อมา เธอได้รับโทรศัพท์จากฟอง ซึ่งแจ้งเธอว่าโทบี้แฟนหนุ่มของเธอได้แนะนำเธออย่างดี ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งใจจะจ้างเธอเมื่อตระหนักในสิ่งที่โทบี้ทำเพื่อเธอ เธอจึงนึกถึงวิธีที่เขาช่วยเหลือเธอมาตลอดหลายปี และแม้แต่ยอมทิ้งงานในสหรัฐอเมริกามาอยู่กับเธอ ลินเฉินรู้สึกผิดและพยายามโทรหาโทบี้ แต่ทันใดนั้นรถบรรทุกขนาดใหญ่ก็พุ่งเข้ามาชนรถของเธอ ในฉากถัดไปหลินเฉินรู้สึกตัว และพบว่าตัวเองอยู่ในบ้านในวัยเด็กของเธอ เธอออกจากห้องและเห็นพ่อแม่และพี่ชายของเธอ มันยากสำหรับเธอที่จะเชื่อเพราะพี่ชายและพ่อของเธอเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว เธอโอบกอดหมิงน้องชายของเธอและบอกว่าเธอฝันร้าย แต่ครอบครัวของเธอถามว่าเธอฝันถึงอุบัติเหตุทางรถยนต์อีกหรือไม่ พ่อแม่ของเธอเปิดเผยว่าเธออยู่ในอาการโคม่าเป็นเวลานานหลังจากที่รถชนในวันที่ฝนตก จากนั้นพ่อของเธอก็แจ้งหลินเฉินว่าโทรศัพท์ของเธอได้รับการซ่อมที่ร้านเมื่อเธอไปถึงที่นั่น เธอประหลาดใจที่พบว่าโทรศัพท์ของเธอแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง รวมถึงสมุดที่อยู่ของเธอด้วย หลินเฉินพยายามโทรหาโทบี้แฟนหนุ่มของเธอ แต่หมายเลขนั้นไม่มีอยู่เธอเริ่มสงสัยว่าเธอกำลังประสบปัญหาอื่นๆ หลังจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เธอจึงเริ่มหาคำตอบทางออนไลน์ เมื่อเธอเลื่อนดูแกลเลอรี่รูปภาพ เธอพบรูปภาพของเธอที่ถ่ายกับเมียและนิกกี้ หลินเฉินจำรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับพวกเธอจากช่วงเวลาที่อยู่ในโรงเรียน โดยรู้ว่าพวกเธอเป็นเพื่อนสนิทของเธอ ต่อมาหลินเฉินไปที่ที่ทำงานของโทบี้เพื่อตามหาเขา แต่กลับพบว่าเขาไม่มีตัวตนสิ่งนี้ทำให้เธอตกใจมากยิ่งขึ้น เธอค้นพบว่าไม่ใช่ผู้บริหารของบริษัทที่ปรึกษาอีกต่อไป และบ้านที่เธออาศัยอยู่ตอนนี้เป็นบ้านของหยางเพื่อนของเธอ หลินเฉินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แต่เธอตระหนักว่าเธอต้องยอมรับความจริง และกลับไปใช้ชีวิตประจำวันของเธอ เพราะตอนนี้เธอมีครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เธอไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมเธอถึงคิดถึงหมิงมากขนาดนี้หากเขาไม่มีตัวตน สองสามวันต่อมาหลินเฉินไปพบกับเมียและนิกกี้เพื่อนสนิทในโรงเรียนมัธยมของเธอ พวกเขามีงานปาร์ตี้ที่บ้านของนิกกี้ และต่อมาทั้งสามสาวก็เข้านอนตอนเที่ยงคืน หลินเฉินรู้สึกว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านหลังนั้น แต่เธอรู้สึกกลัวและแกล้งทำเป็นนอนหลับ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนๆ ฟัง และพวกเขาค้นพบว่าผู้บุกรุกเป็นคนติดยา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคาร เมื่อพวกเขาค้นหาบ้าน ด้วยกันพวกเขาพบกล้องรูเข็มโดยไม่คาดคิด หลินเฉินแนะนำให้เพื่อนๆแจ้งเหตุการณ์นี้ให้ตำรวจทราบ เมื่อจอห์นเคพบว่าตำรวจมาถึงบ้านของเขาเขาก็หนีไปด้วยความหวาดกลัว ทำให้คุณยายของเขาได้รับบาดเจ็บ และต้องเข้าโรงพยาบาล เมื่อผู้จัดการอสังหาริมทรัพย์ขอโทษเด็กสาว หลินเฉินก็อ่านคำสารภาพของคนติดยา และพบว่าสถานการณ์ครอบครัวของเขาไม่ดี กังวลเกี่ยวกับสุขภาพของยายของเขา เธอไปโรงพยาบาลเพื่อเยี่ยมเธอเมื่อหลิน ออกจากโรงพยาบาลเธอถูกจอห์นเค ตามมาตั้งแต่ที่เธอโทรแจ้งตำรวจเขาดึงมีดออกมาและขู่ว่าจะทำร้ายเธอแต่โชคดีที่มีคนเข้ามาขัดขวางและช่วยเธอไว้ได้ทันเวลาแต่เธอตกใจเมื่อเห็นว่าคนที่ช่วยเธอคือแฟนหนุ่มของเธอโทบีเมื่อลินเห็นโทบีเธออดไม่ได้ที่จะกอดเขาในขณะเดียวกันจูงเคก็ดึงอาวุธออกมาและตัดสินใจที่จะโจมตีเขาแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ลินก็ผลักเขาออกไปและลงเอยด้วยการได้รับบาดเจ็บโทบีเริ่มไล่ล่าจูนเคทันทีและลินก็วิ่งตามเขาไปแต่ขณะที่เธอทำอยู่รถจักรยานยนต์เกือบชนเธอโทบีจึงไปช่วยเธอแทนเมื่อเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจลินจึงขอให้เขาดูบัตรประจำตัวของเขาขณะที่เขายื่นบัตรประจำตัวให้เธอเธอพบว่าชายที่หน้าตาคล้ายโทบีจริงๆแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชื่อเฉาในระหว่างนั้นเขาได้รับโทรศัพท์และพูดถึงบุคคลชื่อเชิงหุลินแจ้งให้เขาทราบว่าเธอรู้จักชื่อนั้นเพราะเชิงฮวกเคยเป็นรุ่นพี่ของเธอในโรงเรียนมัธยมตอนนี้ทั้งสองไปกินข้าวและลินก็รู้ว่าโซ่แตกต่างจากโทบีอย่างสิ้นเชิงเซโอเป็นคนสกปรกมากในขณะที่โทบีสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเชาแจ้งให้เธอทราบว่าเชิงหุหายตัวไปและถูกกล่าวหาว่าฆ่าเชิงอดีตอาจารย์ฟิสิกส์ของเธอในบ้านพักคนชราเมื่อได้ยินชื่อนั้นลินก็จำเอ๊ะได้อย่างชัดเจนแต่จำครูไม่ได้เซโอสงสัยว่าเธอป่วยทางจิตแต่ลินอธิบายว่าเธอเพิ่งประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และความทรงจำของเธอก็ปะปนกันไปหมดตั้งแต่นั้นมาทำให้เธอแยกแยะไม่ออกว่าอะไรจริงและอะไรไม่จริงเมื่อลินเชิญกลับถึงบ้านเธอยังคงคิดถึงเชียงฮัวเธอเปิดดูหนังสือภาพแต่เธอจำอะไรเกี่ยวกับครูของเธอไม่ได้เลยในวันถัดมาเธอได้ยินพ่อแม่ของเธอทะเลาะกันแต่เมื่อเธอเผชิญหน้ากับพวกเขาพวกเขาก็อ้างว่าไม่มีอะไรต่อมาเธอจำได้ว่าเธอและมิงน้องชายของเธอเคยเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกันตอนเด็กๆแล้วเธอก็รู้ว่ามิงไม่ได้พูดเหมือนเดิมและดูเหมือนจะหลงทางและไม่พอใจตลอดเวลาดังนั้นลินจึงเข้าหาเขาและพยายามพูดคุยกับเขาแต่ทันใดนั้นแผ่นดินก็สั่นสะเทือนคุณเข้าใจไหมว่าเกิดแผ่นดินไหวหลังจากแผ่นดินไหวเพียงเล็กน้อยลินเฉินก็จำการพูดคุยสั้นๆของเธอกับเด็กหญิงตัวเล็กๆชื่อแอนนาในศูนย์การเรียนรู้ได้เธอจำได้ว่าแอนนาอ้างว่าพ่อแม่ของเธอจะหย่ากันและพ่อของเธอขู่ว่าจะฆ่าเธอในวันเกิดของเธอเมื่อลินเหลือบมองปฏิทินอย่างรวดเร็วเธอพบว่าวันนี้เป็นวันเกิดของแอนนาแม้ว่าเธอจะไม่แน่ใจว่าความทรงจำนั้นเป็นเพียงภาพหลอนหรือเกิดขึ้นจริงเธอก็ตัดสินใจลองดูเธอรีบไปที่บ้านของแอนนาแต่ระหว่างทางจักรยานของเธอก็เสียโชคดีที่เธอวิ่งผ่านเซโอและขอให้เขาไปส่งเมื่อทั้งคู่ไปถึงบ้านพวกเขาก็สังเกตเห็นควันลอยออกมาจากบ้านทันทีพวกเขารีบพังประตูและเข้าไปช่วยครอบครัวอย่างรวดเร็วต่อมาขณะที่เซโอกำลังล้างมือลินเชิญสังเกตเห็นมือที่ไม่ของเขาและนึกถึงโทบีเธอจำได้ว่าโทบีมีรอยแผลเป็นที่หน้าอกเธอจึงขอให้เชาโชว์หน้าอกของเขาแต่เขาพบว่าคำขอนี้แปลกและรู้สึกว่าเธอไปไกลเกินไปและยังกล่าวหาเธอว่าแกล้งทำเป็นบ้าต่อมาเซโอไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจประวัติการรักษาของเธอแล้วพบว่าลินได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เขารู้สึกแย่กับพฤติกรรมของเขาต่อมาในคืนนั้นขณะดูข่าวที่บ้านลินพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กี่คนได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเพื่อให้แน่ใจว่าเซโอปลอดภัยเธอจึงรีบไปที่โรงพยาบาลทันทีและรู้สึกโล่งใจเมื่อเห็นเขานอนหลับอยู่ในทางเดินไม่กี่นาทีต่อมาลินพยายามมองรอยแผลเป็นที่หน้าอกของเขาแต่เขาจับเธอได้เขารู้ว่าเธอตั้งใจจะทำอะไรเพื่อให้เธอเลิกเขาจึงถอดเสื้อผ้าออกเพื่อโชว์หน้าอกของเขาให้เธอหลังจากที่รู้ว่าไม่มีอะไรอยู่บนหน้าอกของเขาเธอก็หันหลังกลับและเดินออกไป ในวันถัดมาเมื่อเช้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านฮาแวดเขาพบว่าลินเฉินและเชิงหัวได้พบกันสองสามวันก่อนเกิดเหตุฆาตกรรม เขาสงสัยว่าลินเฉินมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมอย่างไรบางอย่าง และตัดสินใจที่จะสอดแนมเธอ ในขณะเดียวกันชายชื่อหยวนก็มาถึงบ้านของลิน แต่เธอจำเขาไม่ได้พ่อแม่ของเธอเล่า ให้เธอฟังว่าเธอออกเดทกับเขาในวิทยาลัย และตั้งแต่ที่พวกเขาเลิกกันหยวนก็เดินทางไปทั่วโลก หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ไปที่สวนผลไม้ของพ่อของเธอ ขณะที่เช้าก็ตามพวกเขาไปด้วยเขาเดินไปรอบๆสวนผลไม้เพื่อหาเบาะแส แต่ไม่พบอะไรเลยในเย็นวันนั้นเมื่อลินเฉินกลับถึงบ้านเซโอก็เผชิญหน้ากับเธอ และถามว่าทำไมเธอถึงได้พบกับเชิงหุสองสามวันก่อนเกิดเหตุฆาตกรรม แต่ลินก็ยิ่งสับสนและไม่มีความทรงจำในการพบเธอ แต่เนื่องจากชอไม่เชื่อเธอในครั้งนี้ลิน จึงขอให้เขาไปที่ร้านฮาแวดกับเธอเพื่อดูว่าเธอจำอะไรได้ไหมเซโอพาลินเชิญไปที่ร้านฮาแวดแต่เธอจำอะไรไม่ได้เลย จากนั้นเขาก็พาเธอไปยังอีกสถานที่หนึ่งที่เธอเคยไปลินเชิญ ไม่รู้ว่าเธอเคยไปที่นั่นมาก่อนจนกระทั่งเธอเป็นเด็กผู้หญิงชื่อโคโค ที่ขายเครื่องประดับและงานหัตถกรรมลิน ไม่จำโคโคแต่เด็กหญิงคนนั้นบอกเธอว่าลินเชิญเคยมาเยี่ยมเธอเป็นประจำและเธอไม่มีเพื่อนคนอื่น โคโคยังกล่าวอีกว่าเซโอเป็นคนแรกที่ลินพาเธอมานี่ทั้งเช่า และลินรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ในภายหลัง ลินเฉินไปงานเลี้ยงกับเพื่อนสนิทและอดีตแฟนหนุ่มของเธอ ที่ชื่อหยวนที่นั่นเธอสังเกตเห็นนิกกี้กำลังจีบอดีตแฟนหนุ่มของเธอ ซึ่งกระตุ้นความทรงจำเก่าๆ ของเธอเธอจำภาพที่เธอสาบานอย่างโกรธเคืองได้ว่า เพื่อนสนิทของเธอเป็นพวกหน้าซื่อใจคด และพวกเขาได้ทรยศความไว้วางใจของเธอในวันถัดมา นิกกี้เชิญหวังให้มาพบเธอ และเธอพยายามเกลี้ยกล่อมเขาแต่เขาปฏิเสธคำเชิญชวนของเธอ โดยบอกว่าแม้ว่าเขาและหลินชานจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เขาไม่ต้องการทรยศหรือไว้ใจ จากนั้นนิกกี้ก็ขู่พวกเขาว่าหลินเฉินจะตอบสนองอย่างไรหากเธอค้นพบความจริง แต่เขาเพิกเฉยและเดินจากไปในขณะเดียวกันเซโอ ก็มาถึงบ้านของลินเพื่อส่งกุญแจที่เธอทิ้งไว้ในรถของเขาก่อนหน้านี้ เขาสังเกตเห็นเธอทำอาหารอยู่ในห้องครัว และเห็นว่าเธอไม่เก่งเรื่องนี้เลย เขาจึงริเริ่มทำโจ๊กหม้อหนึ่ง ขณะที่พวกเขากิน หลินเฉินถามพวกเขาเกี่ยวกับคดีนี้และเขา แนะนำให้เธอคิดอย่างใจเย็น เซโอ ขอให้เธอเล่าเรื่องไม่สำคัญใด ๆ ที่ผุดขึ้นมาในใจเธอ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดี เพราะคำพูดเหล่านี้ หลินเฉินจึงจำรถที่ถูกทิ้งในระหว่างเกิดอุบัติเหตุได้ จากนั้นเธอไปที่โรงงานรถยนต์ เพื่อสอบถามสถานการณ์ และดูว่ารถของเธอยังเหลืออะไรอยู่ เจ้าของโรงงานมอบสิ่งของในรถให้เธอ ซึ่งเธอพบว่ามีนามบัตรของเชิงหุ พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นเธอก็โทรออกทันทีแต่ไม่มีการรับสาย ในการค้นหาเบาะแส หลินเฉินไปที่บ้านพักคนชราที่เชิงหุ เคยทำงานเธอถามคนงานว่าเคยเห็นเธอก่อนไหม แต่ทุกคนบอกว่าไม่ขณะที่ลินเดินเตร่ไปรอบๆ บ้านพักคนชราเธอจำวิสัยทัศน์ที่เธอกำลังโต้เถียงกับเชิงหัวในรถ โดยบอกว่าเธอจะฆ่ามิสแพทีในไม่ช้าเธอกลัวมาก และคิดว่าชองหัวเป็นฆาตกรลิน จึงส่งข้อความถึงว่องอดีตแฟนหนุ่มของเธอ และถามเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เธอมีกับเชิงหัวในขณะเดียวกันเซโอก็เชิญนางแพทีไปที่สถานีตำรวจเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ให้ดีขึ้น เธอกังวลและมีปัญหากับการดื่มน้ำซึ่งทำให้เขาคิดว่าเธอมีพิรุธต่อมานางแพทที่ไปไหว้สามีผู้ล่วงลับของเธอ แต่ระหว่างทางเธอได้พบกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่แสดงความเสียใจ เธอพบโดยบังเอิญจากเพื่อนบ้านว่าคุณเฉินพ่อของหลินเฉินมักจะสอบถามเกี่ยวกับการตายของสามีของเธอ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกกลัวมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นไม่นานนางแพทตี้ก็โทรหาหลินเฉินและถามว่าทำไมเธอถึงโทรมาก่อนหน้านี้เมื่อหลินแจ้งให้เธอทราบว่าเธอพบหมายเลขบนการ์ดของชิงว่าแพดีจึงเชิญเธอมาและบอกว่าเธอต้องพูดคุยเรื่องสำคัญ เมื่อหลินเฉินไปที่บ้านของนางแพทีเธอจำความทรงจำที่เลือนรางได้บ้างแพทีบอกเธอ ว่าพวกเขาเคยสนิทกันมาก และถามว่าเธอจำอะไรได้บ้างจากอดีต แต่หลินเฉินอ้างว่าเธอจำไม่ได้แพดีประกาศว่าเธอต้องสารภาพบางอย่าง และขอให้เธออย่าบอกใครแม้แต่พ่อแม่ของเธอ จากนั้นเธอก็บอกว่าเชิงหกเคยมาที่บ้านของพวกเขาเพื่อเรียนฟรี เพราะเขาเป็นเด็กกำพร้าและยากจนมาก อย่างไรก็ตามความรู้สึกของเธอที่มีต่อคุณแพทีนั้นผิดปกติ ดังนั้นเธอจึงเกลี้ยกล่อมเขาและเป็นชู้กับเขามาหลายปีแล้ว หลินเฉินรู้สึกยากที่จะยอมรับ แต่นางแพทตี้ยังคงอ้างต่อไปว่าชองหุอาจเกลี้ยกล่อมคุณพ่อของเธอคุณเฉิน และด้วยเหตุนี้เธอจึงสงสัยว่าเขาอาจซ่อนตัวและปกป้องเธอนาง แพทตี้เร่งเร้าให้ลินสืบสวนสถานการณ์เพิ่มเติม เพื่อที่พวกเขาจะได้พบกับชองหุโดยเร็วที่สุดในขณะเดียวกันเซโอก็สงสัยในตัวคุณเฉินเช่นกัน เขาจึงไปที่สวนผลไม้ในตอนกลางคืน เพื่อหาเบาะแสที่นั่น เขาพบฝุ่นสีดำชนิดเดียวกับที่พบที่หน้าต่างของที่เกิดเหตุ ในทางกลับกันหลินก็สงสัยในตัวพ่อของเธอเช่นกัน เธอจึงไปที่สวนผลไม้เพื่อหาผังบ้านของบ้านพักคนชรา ซึ่งทำให้เธอเป็นห่วงมากยิ่งขึ้น ขณะที่เธอและเซโอกำลังสืบสวนพวกเขาก็วิ่งเข้าหากันซึ่งทำให้ทั้งคู่ตกใจ ขณะที่พวกเขากำลังจะจากไปลินก็จำอะไรบางอย่างได้และปวดหัว เมื่อเห็นว่าเธอไม่สบายเซโอ จึงพาเธอไปส่งที่บ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้เธอประสบอุบัติเหตุอีกครั้ง ในฉากถัดมาคุณเฉินพบว่าสามีของเธอเพิ่งซื้อผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงมา เธอจึงซ่อนตัวอยู่ในรถบรรทุกของเขา เพื่อดูว่าเขาไปที่ไหน ขณะที่เธอติดตามพวกเขาเธอพบว่า สามีของเธอแอบซ่อนเชิงหุตลอดเวลาเชิงหัวบอกว่าเธอจะมอบตัว แต่คุณเฉินโต้งว่าเธอไม่ควรทำเพราะเธอไม่ได้ทำอะไรผิด ขณะที่ทั้งคู่ยังคงโต้เถียงกันเชิงหัวก็เดินจากไป และคุณเฉินก็ตามเธอไป ในคืนถัดมาชาววิ่งข้ามมิงขณะที่เขากลับมาจากร้านขายยา เมื่อเขาถามมิง ว่าเขากำลังมาจากไหนเขาตกใจ และวิ่งหนีไปขณะที่ตามเขาไปชอ ก็วิ่งเข้าหาลิน และเกือบจะยิงเธอหลังจากโต้เถียงกันสั้นๆ ลิน ก็ออกจากที่เกิดเหตุ และเซโอก็มุ่งหน้าไปยัง มิง ที่ซึ่งเขาพบกับบ้านที่คุณเฉินจัดไว้ให้เฉิงหุขณะที่เขาตรวจสอบสถานการณ์คุณเฉินก็กระแทกเขาจากด้านหลังและมัดเขาไว้ ไม่กี่นาทีต่อมาเซโอก็ตื่นขึ้น และพยายามเกลี้ยกล่อมให้คุณเฉินปล่อยเขาไป แต่เรื่องราวกลับรุนแรงขึ้น และเฉินก็ยิงเขาที่แขนเมื่อเห็นแม่ของเธอเสียใจลิน จึงโทรหาพ่อของเธอเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้น แต่เขาบอกเธอว่าไม่มีอะไร และขอร้องให้เธออย่ากังวล จากนั้นเราจะเห็นคุณเฉินรักษาแผลของเซโอ เมื่อเขาถามถึงความจริงคุณเฉินตอบว่าเขาจะยอมจำนน และเปิดเผยความจริงเมื่อถึงเวลา ในขณะเดียวกันนิกกำลังเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตเมื่อเธอได้พบกับกวน ลูกชายของชายผู้มั่งคั่งเธอจัดหาห้องสวีท วี ไอ พี ให้เขาด้วยความยินดี และต่อมาก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน อย่างไรก็ตามเมื่อเธอตรวจสอบโทรศัพท์ของเขาในภายหลังนิคีก็พบว่าเขาได้ส่งวิดีโอที่ใกล้ชิดของพวกเขาไปให้เพื่อนๆของเขา เธอโกรธมากเมื่อเห็นสิ่งนี้ และขอให้เขาลบวิดีโอทันที และขู่ว่าจะฟ้องเขา เมื่อนิคีมาถึงที่ทำงานเธอพบว่าวิดีโอที่ใกล้ชิดของเธอหลุดเธอตกใจ แล้วก็กลับบ้านไปขังตัวเองหลังจากได้ยินข่าว มีอาไปให้กำลังใจเธอ และไม่กี่อึดใจหลินเฉินก็โผล่มาด้วย แต่พอหนีกี้เห็นเธอเธอก็โกรธจัด และอ้างว่าหลินเฉินมาทำให้เธออับอาย เพราะมีเรื่องคล้ายๆกันเกิดขึ้นกับเธอในอดีต แต่เพราะหลินเฉินจำอดีตไม่ได้ เธอจึงสับสนและไม่รู้ว่าหนีกี้พยายามพูดอะไร หลินไปที่บ้านของเธอ และถามความจริงจากแม่และพี่ชายของเธอ แต่พวกเขาไม่บอกอะไรเธอพวกเขาเริ่มโต้เถียงกัน และเมื่อแม่ของเธอพยายามจะพูดอะไร หญิงก็เข้ามาขัดขวางและห้ามไม่ให้เธอพูด ในตอนนั้นในช่วงเวลาที่เกิดเหตุหลินเฉินก็หมดสติ และในทางกลับกันเธอก็จำทุกอย่างได้ในทันที เรากลับไปที่ฉากย้อนหลังตอนที่หลินเฉินยังเป็นวัยรุ่น เธออยู่โรงเรียนมัธยม และมักจะไปที่บ้านของนายแพทตี้กับเพื่อนๆ เพื่อเรียนพิเศษนายแพทตี้ยังดูแลการศึกษาของเฉินหัวด้วย เพราะเธออยู่กับยายเพียงลำพัง และมาจากครอบครัวที่ยากจน เนื่องจากหลินเป็นนักเรียนที่เก่ง นายแพทตี้จึงขอให้เธอมาที่บ้านของเขามากกว่าคนอื่นๆ เพื่อเรียนพิเศษ ซึ่งเธอก็ตกลงพ่อแม่ของเธอก็ชอบนายแพทตี้และภรรยามาก และพวกเขาก็มีความสุขที่ลูกสาวของตนอยู่ในมือที่ดีวันหนึ่ง นายแพทตี้หาข้ออ้างให้หลินเฉินไปรับข้อสอบแล้ว เขาก็เริ่มกอดเธอแน่น เธออ้างว่าเพราะเขาไม่มีลูกเขาจึงคิดว่าเธอเป็นลูกสาวของเขา ซึ่งเป็นสาเหตุที่เขาจึงกอดเธอ และตั้งแต่วันนั้นหลินเฉินก็รู้สึกอึดอัดกับพวกเขา และหลีกเลี่ยงที่จะไปเรียนพิเศษที่บ้านของเขา แต่พ่อแม่ของเธอ ที่ไม่รู้เรื่องนี้เลยยังคงเร่งให้เธอไปที่บ้านของครูเพื่อให้เธอเรียนได้ดี ต่อมาหลินเฉินก็ไปเรียนพิเศษ และบังเอิญเป็นวันที่ฝนตก นายแพทตี้เชิญเธอเข้ามา และเสนอเสื้อผ้าให้เธอเปลี่ยน แต่ไม่กี่อึดใจต่อมาเขาก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ และข่มขืนเธอ หลังจากนั้นไม่นานนางแพตตี้ก็มาถึงที่เกิดเหตุ แต่ถึงแม้จะเห็นสามีของเธอล่วงละเมิดเด็กสาวบริสุทธิ์ เธอก็ไม่แสดงปฏิกิริยาใด ๆ และก็ปิดประตูกลับ ในปัจจุบันหลินเฉินจำได้ในที่สุดว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ และพบว่ามันยากที่จะเผชิญหน้ากับมัน เธอจึงลังเลที่จะพูด หลังจากตื่นขึ้นมาและเห็นเธอเจ็บปวด แม่ของเธอก็รีบไปเผชิญหน้ากับนางแพตตี้ และต่อว่าเธอที่เข้าหาหลินเฉิน แต่ว่านางแพตตี้ก็โทษหลิน และเซินหัวที่ทำลายชีวิตแต่งงานของเธอ ซึ่งยิ่งทำให้คุณนายเฉินโกรธมากขึ้นไปอีก จากนั้นเธอก็แสดงความเสียใจที่ส่งลูกสาวของเธอไปเรียนที่บ้านของพวกเขา และล้มเหลวในการปกป้องเธอ และก่อนที่จะจากไป เธอก็ขู่ว่านางแพตตี้จะไม่ติดต่อหลินอีกเลย มิฉะนั้นเธอจะแจ้งตำรวจในขณะเดียวกัน เจ้าก็รู้ว่านายเฉินกำลังหลับ และพยายามวิ่งหนีจากการถูกกักขัง นายเฉินก็ตื่นขึ้นและตามเขาไปแต่จู่ๆ ก็มีรถคันหนึ่งแล่นมาและชนเจ้า ในฉากถัดมาหลินเฉินในวัยรุ่นกำลังล้างตัวนับไม่ถ้วนหลังจากการล่วงละเมิดที่เธอต้องเผชิญ เธอไม่รู้ว่าจะจัดการกับเรื่องทั้งหมดนี้อย่างไร และเธอก็สับสนอยู่เสมอเมื่อแม่ของเธอขอให้เธอไปเรียนพิเศษ วันหนึ่งในที่สุดเธอก็ระเบิด และบอกความจริงกับแม่ของเธอ จากนั้นแม่ของเธอก็บอกพ่อของเธอเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเขาตกใจแต่แทนที่จะสนับสนุนเธอเขากลับโทษ หลินที่ไม่ผลักนายแพตตี้และไม่ต่อสู้กลับ หลินรู้สึกขยะแขยงที่ครอบครัวของเธอเองโทษเธอในเรื่องนี้ เธอจึงวิ่งออกไปข้างนอก และพบกับเซินหัว และปรากฏว่าเซินหัวก็เป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดของนายแพตตี้เช่นกัน ต่อมานายและนางแพตตี้ก็มาถึงบ้าน พร้อมกับสมาชิกของคณะกรรมการโรงเรียน พ่อแม่ของเธอขู่ว่าจะแจ้งตำรวจ แต่นางแพตตี้อ้างว่าเป็นความผิดของลูกสาวของเธอ เพราะนักเรียนคนอื่นๆ ไม่มีใครออกมาพูดเหมือนอย่างนี้ แม้ว่าสามีของเธอจะกระทำความโหดร้ายเธอก็ยังคงปกป้องเขา และปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเขาทำร้ายใคร คณะกรรมการโรงเรียนยังขอร้องให้พ่อแม่ของหลินเฉินจัดการเรื่องนี้ภายในโดยไม่ต้องมีเรื่องมีราวเพราะการทำเช่นนั้นอาจส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของโรงเรียน ในโรงเรียนหลินก็เก็บตัว และมักจะหลงลืมและสับสนอยู่เสมอ เมื่อความทุกข์ทรมานกลายเป็นสิ่งที่เธอแบกรับไม่ไหว ในที่สุดเธอก็สารภาพกับมีอาเพื่อนสนิทของเธอ และขอร้องให้เธออย่าบอกใครมีอารู้สึกเห็นใจเธอ และให้การสนับสนุนทั้งหมดที่เธอต้องการ แต่เธอก็เล่าเรื่องนี้ให้หนีกี้ฟังแต่ว่าวันหนึ่ง เมื่อหนีกี้ได้ยินเด็กผู้หญิงบางคนพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับหลิน เธอก็เผลอหลุดปากความจริงออกไปโดยไม่ตั้งใจทำให้เกิดเรื่องอื้อฉาวในโรงเรียน ผลก็คือหลินเฉินถูกนำตัวไปที่ฝ่ายบริหารของโรงเรียน และพ่อของเธอก็ถูกติดต่อเช่นกัน อย่างไรก็ตามเธอถูกบังคับให้ปฏิเสธข่าวลือ เพื่อรักษาชื่อเสียงของพวกเขา และตั้งแต่นั้นมา หลินก็ปฏิเสธที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆของเธอ เพราะเธอไม่สามารถให้อภัยพวกเขาที่ทรยศความไว้ใจของเธอได้ ในปัจจุบันหลังจากถูกรถบรรทุกชน เจ้าก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เขาไม่ได้เปิดเผยความจริงที่ว่าเขาถูกนายเฉินลักพาตัวไป และปล่อยเขาไปหลังจากที่รู้ความจริงเกี่ยวกับนายแพตตี้ ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้ว่าทั้งนายเฉินและเฉินหัวไม่ได้ฆ่านายแพตตี้ ดังนั้นเขาจึงคิดว่าหลินมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมในตอนนั้นเอง เขาก็ได้รับโทรศัพท์จากสถานีตำรวจแจ้งว่าเฉินหัวได้มอบตัว และสารภาพว่าเป็นคนฆ่านายแพตตี้ ในขณะเดียวกันนางแพตตี้ก็มาถึงสถานีตำรวจด้วย และเธอเป็นกังวลว่าการกระทำในอดีตของสามีของเธอจะถูกเปิดเผย เธอจึงคอยบอกตำรวจว่าเซินหัวอาจโกหกเพื่อให้เหตุผลในการฆาตกรรม และขอให้พวกเขาอย่าเชื่อเธอในภายหลังเชโอเข้าหาชงหุและถามว่าเธอฆ่าอย่างไรแต่ชงหัวไม่ได้อธิบายอะไรมากนัก เธอบอกเพียงว่าเธอให้ยานอนหลับจำนวนมากกับเขาทำให้เขาเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาด อย่างไรก็ตามนายแพตตีถูกบีบคอจนตาย ดังนั้นเซโอจึงยากที่จะยอมรับว่าเชิงหัวฆ่าเขา ต่อมาลินเชิญไปที่สถานีตำรวจเพื่อพบกับเชิงหุผู้ซึ่งขอโทษ เธอที่ไม่กล้าพูดต่อต้านการทำร้ายร่างกายของนายแพทย์ตีในตอนนั้น หลังจากนั้นไม่นานลินเชิญก็ได้รับข้อความจากมิงพี่ชายของเธอที่บอกว่าเขาจะแก้แค้น หลังจากที่ลินเชิญจากไปเช่าก็สนับสนุนให้เชิงหัวเปิดเผยความจริงแต่เชิงหัวยังคงยืนกรานว่าเธอเป็นฆาตกรจากนั้นเขาก็อ้างว่ารู้ว่าการลงโทษอาศัยอยู่กับครอบครัวเชิญมาเป็นเวลาหนึ่งปี และเนื่องจากเธอมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพวกเขา เธอจึงปกป้องครอบครัวเฉินอยู่ในขณะนี้ปรากฏว่าเชิงหัวตั้งใจจะใช้ยานอนหลับให้กับนายแพทย์ดีมากเกินไป แต่ในขณะนั้นนายเชิญก็มาถึงเพื่อฆ่าเขา อย่างไรก็ตามเธอโน้มน้าวให้เขาไม่ทำอะไรโง่ๆและช่วยให้เขารอดพ้นจากหน้าต่างแต่มิง ปรากฏตัวในระหว่างนั้นและบีบคอมิสเตอร์แพทตีจนตายในขณะเดียวกันมิงกำลังวางแผนที่จะฆ่ามิสซิสแพทตีและบุกเข้าไปในบ้านของเธอแต่มิสซิสแพทตีตระหนักว่ามิงได้บุกเข้ามาในบ้านของเธอเพื่อปกป้องตัวเองเธอคว้ามีดและจัดการทำร้ายเขาได้เธอจึงโทรหาลินและขอให้เธอมาอย่างรวดเร็วหลังจากการสอบสวนเซโอโทรหาลินและทราบว่าเธอจะไปที่บ้านของมิสซิสแพทตีดังนั้นเขาจึงมุ่งหน้าไปที่นั่นในเวลาต่อมา เมื่อลินปรากฏตัวที่บ้านเธอตกใจที่เห็นพี่ชายของเธอได้รับบาดเจ็บ นางแพตตี้ก็กระโดดเข้ามาโจมตีลินเช่นกัน แต่เซโอก็มาถึงพอดีเพื่อช่วยเธอ จากนั้นเธอก็ทำร้ายเซโอ แต่เขาจัดการจับเธอไว้ และบอกให้ลินวิ่งหนีเมื่อเธอออกจากบ้าน ลินก็ตระหนักว่าไม่มีอะไรสมเหตุสมผล และความคิดของคุณก็จืดจางลงอีกครั้งในฉากต่อไปลินเชิญตื่นขึ้นที่สถานีตำรวจ ซึ่งเธอพยายามยื่นรายงาน แต่เธอประหลาดใจที่ได้กลับไปยังโลกที่เธอเป็นที่ปรึกษาด้านการสรรหาบุคลากรที่ประสบความสำเร็จ เธอได้เรียนรู้จากตำรวจว่าเธอถูกรถบรรทุกหนักชน ขณะกลับมาจากที่ทำงานความเป็นจริงก่อนหน้าของเธอเป็นเพียงภาพลวงตา หลังจากทำบันทึกเสร็จแล้ว เธอก็ออกจากสถานีตำรวจเพื่อพบกับโทบีแฟนหนุ่มของเธอตอนแรกเธอคิดว่าอาจจะเป็นเซโอ แต่เธอก็ถอนหายใจโล่งอกเมื่อเธอรู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเธอคือแฟนของเธอจริงๆ โทบีเตือนเธอว่าเธอเรียกเขาว่าเซโอมาสองวันแล้วลินเชิญไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แต่เธอยอมรับสิ่งนี้ว่าเป็นความจริงของเธอต่อมาลิน เช่น ได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าของเธอเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ของเดนอี เดนอี กล่าวหาเธออย่างผิดๆว่าล่อลวงและทำร้ายร่างกายเขาในสำนักงานลินเชิญและโทบี ไปที่สำนักงานเพื่อพยายามแก้ไขปัญหาแต่ซีอีโอเชื่อคำพูดของเดนอีเท่านั้นและสั่งให้เธอออกจากบริษัทหลังจากที่ลินเก็บข้าวของและเดินลงบันไดโทบี บอกว่าเขาต้องการช่วยกระดาษและพวกเขาจะฟ้องแอนนี่ฐานประพฤติมิชอบแต่เธอกลับแสดงท่าทีห่างเหินกับพวกเขาอีกครั้ง และขอให้พวกเขาออกไป ซึ่งทำให้เขาสับสนโทบีกลัวที่จะสูญเสียเธอ และต้องการช่วยเธอแต่เขาไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรในขณะนั้นหยงอดีตแฟนหนุ่มของลินโทรหาเขา และขอให้เขาอ่านไดอารี่ของเธอ และค้นหาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต หลังจากอ่านไดอารี่แล้ว โทบีก็ตระหนักว่าลินถูกละเมิดทางเพศในอดีต และเธอมักจะประสบภาวะแยกตัวเนื่องจากความรุนแรงนี้หยง ได้คิดหาวิธีมากมายเพื่อช่วยเธอในการหลีกหนีจากเงามืดในอดีตของเธอ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ลินยังคงอยู่ที่เดิม และเขาไม่สามารถทนได้อีกต่อไป จึงยุติความสัมพันธ์ของพวกเขา หลังจากค้นพบความจริงโทบีก็โทรหาลินและขอพบเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธอีกครั้งต่อมาลินตระหนักว่าเมื่อเดนีพยายามล่วงละเมิดเธอ มันทำให้ความทรงจำที่ไม่พึงประสงค์ย้อนกลับมาหาเธอ ดังนั้นเธอจึงต้องแก้แค้นชายที่ทำให้เธอต้องรำลึกถึงเหตุการณ์ที่ทำลายชีวิตเธออีกครั้งลินรู้ว่าเฉิงหุเป็นภรรยาของเดนีซึ่งเธอได้พบในงานปาร์ตี้ลินตัดสินใจมาก่อนหน้านี้ เพราะเธอต้องการลืมเรื่องราวในอดีต แต่ตอนนี้เธอประเมินสถานการณ์แล้ว และตระหนักว่าทั้งสองคนอาจร่วมมือกันเพื่อเอาชนะชายอย่างเดนอี เธอจึงตัดสินใจเข้าหาเธอในวันรุ่งขึ้นเธอพบกับเชิงหุและพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เดนีทำกับเธออย่างไรก็ตามเชิงหุพยายามโต้แย้งกับเธอ และพยายามหาเหตุผลสนับสนุนการกระทำของเดนี เธอเชื่อว่าเดนีไม่สามารถยอมรับผู้หญิงที่มีอำนาจได้ เพราะแม่ของเขาเป็นผู้หญิงที่ชอบสั่งการ ซึ่งครอบงำเขามาตลอดชีวิต เขาคาดหวังให้ผู้หญิงรอบตัวมองว่าเขาเหนือกว่าในทางกลับกันลิน กล่าวว่าความบอบช้ำในวัยเด็กของเขาไม่ควรส่งผลต่อชีวิตของผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเขา และไม่มีคำอธิบายใด ๆสำหรับการกระทำของเขา ลินขอให้เชิงหัวหักล้องที่แดนีใช้ถ่ายทำเหตุการณ์ หลังจากพูดคุยกับลินเชินแล้ว เชิงหัวก็ตระหนักว่าเธอใช้ชีวิตแบบยอมจำนนแม้ในวัยผู้ใหญ่ เธอตระหนักว่าเธออยู่ในสถานการณ์เดียวกับภรรยาของแพดี และด้วยเหตุนี้เธอจึงเสี่ยงที่จะถูกจับได้ และพบกับหน่วยความจำที่ใช้ในกล้อง และส่งมอบให้กับลินต่อมาแดนีก็ถูกจับกุมหลังจากที่ลินและเชิงหุรายงานต่อต้านเขาและส่งวิดีโอในฉากต่อไปลินเชิญกลับมาติดต่อกับแม่ของเธอ เธอตระหนักว่าเธอตัดสินใจที่จะแยกตัวเองออกจากครอบครัวอย่างไร หลังจากเรียนจบมัธยมปลายลิน ก็ไม่สามารถอยู่กับพ่อของเธอได้อีกต่อไป ซึ่งปิดปากลูกสาวของเขาเมื่อเธอต้องการความช่วยเหลือจากเขามากที่สุด แม่ของเธอแจ้งเธอว่าแม้ว่าเขาจะสั่งไม่ให้เธอเล่าเรื่องสุขภาพที่ทรุดโทรมของเขาให้ลิน ฟัง แต่เขาก็จะกระซิบชื่อเธอในขณะหลับอยู่บ่อยๆ และหมิง พี่ชายของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่นานหลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิต ต่อมาเชิงฮัวก็พบกับลิน และแจ้งเธอว่าเธอหย่ากับแอนนี่และกำลังจะไปทางใต้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ลิน บอกให้เธอติดต่อกับเธอเพื่อที่พวกเขาจะได้ทำงาน เพื่อใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีในอนาคต หลังจากนั้นลิน เช่น ก็ไปพบจิตแพทย์เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอดีตอันเจ็บปวดของเธอในขณะที่โทบีอัน เข้าร่วมหลักสูตรเพื่อทำความเข้าใจความทุกข์ภายในของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายทางเพศมากขึ้น เขาต้องการเรียนรู้วิธีนำผู้คนออกจากอดีตที่ยุ่งยากของพวกเขา เพื่อที่เขาจะได้สนับสนุนลิน ด้วยความเจ็บปวดของเธอตอนนี้ลินเชิญปรับความเข้าใจกับเพื่อนเก่าของเธอ และให้อภัยพวกเขาโดยการทบทวนความทรงจำของเธอ เธอพบว่าพวกเขาเป็นวัยรุ่นที่ไร้เดียงสา ผู้ที่แบ่งปันความลับของเธอกับคนอื่น ๆ ในโรงเรียน เธอให้อภัยพวกเขาและตัดสินใจที่จะฟื้นฟูมิตรภาพของพวกเขาในฉากต่อไป เราจะเห็นว่านายแพทย์ดียังมีชีวิตอยู่ขณะนี้เขาเป็นอัมพาตและใช้วีลแชร์ บางครั้งภรรยาของเขาก็อยากจะบีบคอเขาจนตายเมื่อนึกถึงว่าเขาเป็นคนแบบไหน แต่เธอก็มีหน้าที่ต้องดูแลเขาแม้ว่า เขาจะเป็นสาเหตุของความทุกข์ทั้งหมดของเธอ ในฉากสุดท้ายลินเชินและโทบี ไปตั้งแคมป์ด้วยกันเธอบอกพวกเขาว่าแม้ว่าเขาจะสำคัญกับเธอก็ตาม เธอก็ไม่สามารถยอมรับความรู้สึกของเขาได้ และคืนแหวนให้เขาอย่างไรก็ตามโทบี กล่าวว่าเขาจะไม่บังคับให้เธอทำอะไร และเขาจะอยู่กับเธอเพื่อสนับสนุนเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลิน รู้สึกซาบซึ้งในคำพูดของเขา และในที่สุดเธอก็โน้มน้าวตัวเองให้ยอมรับความรักของเขา เธอสัญญาว่าจะหาวิธีปล่อยวางอดีต และเริ่มชีวิตใหม่ และเรื่องราวก็จบลง